มาครับไปแล้วครับ เนี่ยพ่วงตู้เขียวมา3คันเลยนะครับ อ้าวนี่ครับ <laughs> สวัสดียามเช้านะครับเพื่อนๆ FC คนบ้ารถไฟนะครับ จุดตัดทางด้านใต้บ้านคูบัวนะครับ แม่มาถึงก็ได้ ชมขบวน721เลยนะครับเห็นเจ้าหน้าที่แจ้งมานะครับ กำลังจะเดินทางไปที่บ้านคูบัวนะครับ ไม่ได้เจอนานเลยนะครับขบวนนี้นะครับ ปกติจะมาถึงแถวราชบุรีนี่ก็ ช่วงดึกช่วงมืดนู่นนะครับ โอ้โหมายาวมากเลยนะครับ <laughs> GEA นะครับ4558นะ เอามีอัลตอม4223พ่วงไปด้วยนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็น721หรือเปล่านะครับหรือผมอาจจะเข้าใจผิดนะครับ ครับเดี๋ยวเดินทางไปที่ สถานีบ้านคูบัวกันนะครับวันนี้จะชมรถไฟกันตรงที่บ้านคูบัวนะครับ เอาครับกระพริบไฟมาแต่ไกลนะครับ มาชมกันต่อนะครับรถเร็วที่172นะครับ สู่ไงโกโลกกรุงเทพนะครับ เดี๋ยววิ่งผ่านนะครับที่บ้านคูบัวนะครับไม่จอดนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับ 8:48 นะครับ ขบวนรถก็ล่าช้าอยู่ประมาณ60นาทีครับ ก็ถือว่าวิ่งเร็วขึ้นนะครับตอนแรก เห็นว่าจะมาถึงประมาณ9 โมงกว่านะครับ กระพริบไฟไม่หยุดเลยนะครับ QSY นะครับ5215นะครับ เที่ยวขึ้นไม่ค่อยมีผู้โดยสารนะครับผิดกับ ขาลงตอนนี้เลยนะครับ ไปจอดที่ราชบุรีนะครับเป็นสถานีต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวขบวนต่อไปนะครับเป็นรถธรรมดานะครับขบวนที่252อีกสักประมาณ20นาทีนะครับจะมาถึงนะครับเดี๋ยวไปรอติดตามชมกันนะครับ9 นาฬิกานะครับ252มาถึงนะครับ ประจวบคีรีขันธ์ธนบุรีนะครับ ช้าอยู่10 กว่านาทีนะครับ เอาตอม4405ครับทำขบวนมาครับ วันนี้ที่บ้านคูบัวมีผู้โดยสารขึ้นด้วยนะครับ วันนี้โล่งมากเลยนะครับ <laughs> วันธรรมดานะครับ โอ้น้าต้อมโชว์พลังควันนะครับ ขบวนต่อไปนี่ จะเป็น32หรือเปล่านะครับพอดียังไม่ได้เช็คนะครับ ครับมาชมกันต่อนะครับ ด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่32นะครับชุมทางหาดใหญ่กรุงเทพนะครับ วิ่งผ่านนะครับไม่ได้จอดเหมือน172เมื่อสักครู่นะครับ ก็จะจอดแค่252 251แล้วก็254นะครับ ที่บ้านคูบัวนะครับมีแค่3ขบวนนะครับ9:30นะครับมาถึงที่นี่นะครับช้าอยู่ประมาณ80กว่า นิ่มมาเลยนะครับ QSY นะครับ5213นะครับ 10:05 น.นะครับ มีขบวนรถนะครับกำลังจะวิ่งผ่านนะครับด่วนพิเศษทักษิณที่38นะครับ แล้วก็ขบวน46นะครับ สุไหงโกลกบดังเบซาแล้วก็ ปลายทางที่กรุงเทพนะครับ ก็ช้าอยู่ประมาณ40กว่านาทีนะครับ QSY นะครับ5206ครับ ขาขึ้นก็ โล่งๆนะครับเหมือน172เลยครับ ไฮโซสุราษฎร์ธานีนะครับ ด่วนพิเศษที่43นะครับ แม่เสียงหวีดนี่สนั่นเมืองนะครับ ช้าอยู่22นะครับ ก็แซง255มาอีกแล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวขบวนหลังนะครับถึงจะ เดี๋ยวจะมีไปลีกที่ บอตะคอนะครับกับขบวนที่986นะครับ เดี๋ยว986น่าจะมาก่อนนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยขบวน255นะครับ คลิปนี้น่าจะได้อีกสัก2ขบวนนะครับโหชมกันยาวๆเลยนะครับ โครงเหล็กนี้นะครับเดี๋ยวจะมาทำหลังคานะครับที่ชานชาลานะครับ เอาครับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวมาปิดท้ายกัน ด้วยการลีกกันนะครับของขบวน986นะครับกับขบวน255นะครับ เมื่อสักครู่986ก็เพิ่งจะลีกกับด่วนพิเศษ43นะครับที่บ่อตะคอนะครับ ก็เดี๋ยวมาเข้าราง2ที่นี่นะครับแล้วก็ลีกกับ255อีกนะครับโดน2สถานีติดเลยนะครับ986ก็ช้าอยู่ประมาณ26นาทีนะครับ ส่วนขบวน255นี่ โอ้โหน่าจะ1ชั่วโมงนิดๆแล้วนะครับ ที่ล่าช้านะครับ ตรงนี้มีรถเกี่ยวข้าวอยู่นะครับ เดี๋ยวไปชมขบวน986กันนะครับ มานะครับรถพิเศษสินค้านะครับขบวนที่986นะครับ วิ่งจากสุไหงโกลกนะครับไปทางที่กรุงเทพนะครับ มาใช้หัวรถจักร GEA นะครับ455นะครับรถจักรอารมณ์ดีนะครับ โอ้พ่วงยาวมา7คันเลยนะครับโอ้โห ช่วงนี้ ใกล้เทศกาลปีใหม่นะครับสินค้าก็รับส่งกันเยอะเลยนะครับ จอดรอขบวน255นะครับเดี๋ยวไปรอติดตามชม ภาพบรรยากาศนะครับตอน255มานะครับ ครับมาปิดท้ายคลิปนี้กันนะครับกับขบวน255นะครับตอนนี้เคลื่อนขบวนมาถึงที่บ้านคูบัวแล้วนะครับ ล่าช้าอยู่72นาทีนะครับ ธนบุรีหลังสวนนะครับ มาถึงบ้านคูบัว 11:15 นาทีนะครับ ขบวนนี้ไม่ได้จอดนะครับที่บ้านคูบัวนะครับเดี๋ยวจะไปจอดอีกทีที่ ปากท่อเลยนะครับ ครับใช้อัลสตอม 4125นะครับ ล่าช้าทุกวันเลยนะครับโอ้โหเมื่อวานนี้ก็ช้านะครับ วันนี้ก็ประมาณ70กว่านาทีนะครับ แน่ยังมี มอเตอร์ไซค์ตัดหน้าอีกนะครับโอ้ นะครับเดี๋ยว 986 รอห่วงนะครับแล้วก็เดินทางต่อนะครับ มาครับไปแล้วครับ เนี่ยพ่วงตู้เขียวมา3คันเลยนะครับ อ้าวนี่ครับ <laughs> ครับคลิปนี้ก็เรียบร้อยนะครับน่าจะประมาณสัก 7-8 ขบวนเลยนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับไว้พบกันในโอกาสต่อไปนะครับ สวัสดีครับ